นี่ปลาสร้อยคู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาขึ้นมาเป็นคู่เลย เห็นไหม เห็นไหมครับ ปลาสร้อยคู่เลย ตัวใหญ่นั่นไง ปลาสร้อยหางแดงอ่ะ โอ้ ปลาซิวปลาสร้อย ตัวใหญ่เลยนะครับ เขาอยู่ใกล้ๆนี้เอง โอ้ ขอทำแหล่งนี้เป็นแหล่ง เพาะพันธุ์ปลา น้ำจืดของ เหมืองพญาคำเด้อ เดี๋ยวได้ไอเดียแล้วครับ จะพัฒนาตรงนี้ดีๆ เป็นเขตอภัยทาน เพาะปลาน้ำจืดตรงนี้ปล่อยไปตามลำน้ำ เป็น แหล่งอาหาร ต่อไปครับ ได้ไอเดียแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เขาขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับ ปลาสร้อย หางแดงเนี่ย หายากนะ ถ้าไม่ใช่แหล่งอุดมสมบูรณ์จริงๆ จะหาไม่เจอเขาเลยนะครับ ดูเอาเองนะครับ ดูเองนะครับ ปลาสร้อยหางแดงเด้อ โอ้ลอยเป็นคู่เป็นคู่ ดูจะมี3-5 ตัว เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้เยอะเยอะเยอะ โอ้เยอะครับเยอะไม่ใช่แค่ตัวสองตัวละ เป็นฝูงเลยครับ โอ้เป็นฝูงเป็นฝูง ดูเองนะครับดูเองนะครับ เราไม่ได้เคยเห็นปลามานานละ <laughs> เราห่างหนองห่างบึงห่างคลองมานาน ก่อนอยู่อีสานนี่ยัง ได้ล่ามาอยู่ทางนี้ทางเหนือเราไม่เคยล่าละ ล่าไม่เป็น ก่อนนี้ล่ากับลุงสนั่นนะโอ้ สะพายคล้องได้ ไปต้ง เป็นผู้ล่าเลยนะ กบเขียดปลากบนี่เต็มคล่องนะลุงนั่น พาล่า สมัยอยู่ ดูแลคุณปู่เพิ่นโอเคครับ